มาแล้วครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหากระบะสี่ประตูออโต้ฟังก์ชันครบๆแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สาม ดี แบบนี้มีให้รอบคันนะครับผมบอกนะว่าตัวนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะครับครบจบที่รุ่นนี้เลย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้ออปชั่นมาเยอะสุดครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สาม ดี กล้องมองหลังแบบนี้บอกองศาการเลี้ยวให้ครบ ผมบอกเลยว่าครบจบนะครับที่ REVO ตัวนี้ ผมบอกเลยนะว่า REVO ตัว High ตัวนี้ท็อปสุดในรุ่นแล้วนะครับ ฟังก์ชันครบๆเลย เรียกว่าได้กล้องมารอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันกล้องซ้ายขวาแบบนี้มีให้นะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังบอกองศาการเลี้ยวให้ครบแบบนี้นี่แหละครับ ตัว High ตัวท็อปที่หากัน ก็สวัสดีครับ อย่างเป็นทางการอีกครั้งครับที่เพชรยนต์นะครับ สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก ครับ REVO ตัว High ตัวท็อปนะครับ สองจุดสี่ ดีเซล เดิมๆ รถสภาพใหม่ๆ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้ครับ อยู่กับเป้อีกครั้งครับที่เพชรยนต์นะครับ กระบะสวยมือสองจัดให้ครับ คุ้มแน่นอนจัดมาให้เต็มๆ ตัวท็อปแบบนี้ แต่งมาครบเรียกว่าเป็นตัวหน้า Rocco แล้วกันนะครับ เหมือน Rocco ทุกอย่างนะครับ ต่างแค่คำว่าอักษรไม่มี Rocco เฉยๆนะ สวยเดิมนะครับ เข้ามาสามคัน ติดจองเรียบสามคันนะครับ ครั้งก่อนลูกค้ามีจัดไฟแนนซ์เคสหนึ่งซื้อสดเคสหนึ่งนะครับ เอ้ยสองเคสนะครับจัดไฟแนนซ์สองเคส ผมบอกเลยนะคันนี้เพิ่งเข้ามาครับ รีบจองให้ทันเลยนะ ใครหาอยู่ ไมล์น้อยด้วย คันนี้ข้อดีคือได้ไมล์แค่หลักหมื่นนะครับ ไมล์หลักหมื่นสภาพแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เกียร์ออโต้ครบจบครับ รถมาจากสุรินทร์รถบ้านนะครับ รถบ้านจากสุรินทร์รถมือเดียวเลย เป้จัดมาให้แล้วนะครับ ลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหากระบะใช้ที่ครบจบนะครับ ค่ายโตโยต้าคันนี้ไม่ควรพลาด ดูสภาพรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ล้างทั้งสิ้นเลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อดูครับนี่รถเรียกว่าขี้ดินยังอยู่เลย เห็นไหมซุ้มล้อขี้ดินยังอยู่เลยนะครับ รีบเอามาถ่ายให้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ ใครสนใจรีบทักหาโทรหาเป้เลยนะครับ โทรที่เบอร์ได้เลยนะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ แอดไลน์ได้ทักได้นะครับ สวยจริงเดิมจริงนะครับ คันนี้ได้เกรด เอ ห้า ดาวนะย้ำว่าเกรด เอ ห้า ดาวนะครับ รถเดิมน็อตไม่ขยับไม่มีชนพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ทั้งเบอร์ทั้งไลน์นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวยแค่ไหนสภาพเป็นยังไงนะครับสำหรับ REVO คันนี้ สองจุดสี่ ดีเซลครับ มาตัว High ตัวท็อปเลย อย่างแรกเลยครับ ไฟหน้าใสๆ สวยๆ เดิมๆ นะครับ โครมรมดำด้านในแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime แอล อี ดี ให้ครบทันสมัยใหม่ๆ แบบนี้นะครับ ตัว High ตัวท็อปที่พิเศษก็คือนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับ หรือระบบช่วยจอดนั่นเองมีมาให้ซ้ายและขวานะครับ มีให้ครบ โครมไฟตัดหมอกจะเป็นสีดำ piano black แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟตัดหมอกอยู่ด้านในนะ โครงสร้างสภาพเดิมนะครับ คิ้วล้อครบสภาพสวยงามแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะ ฝากระโปรงเดิมสีเดิมและเกอร์เดิม กระจังหน้าเป็นสี two-tone สีดำ piano black ตัดด้วยโครเมียม พร้อมกับกล้องหน้าฮะ นี่เลย กล้องหน้า สาม ดี พร้อมแสดงผลในจอนะครับ จอ เจ็ด นิ้วด้านในเนี่ย เอาภาพจากตรงนี้ไปนะครับ เป็นจุดที่เรามองไม่เห็นแต่กล้องเห็นนะครับ คือให้มาในเรื่องของความปลอดภัยมาเยี่ยมเลยนะครับ ถือว่าครบนะครับ ครบจบเลยจริงๆ สุดๆในรุ่นแล้วนะ คือตัวนี้ไม่ต้องหาที่ไหนแล้ว คันนี้ครบจบครับ ราคาขายออกใหม่เป็นล้านนะครับ วันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลูกค้าจับต้องได้ครับ แถมฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ถ้าลูกค้าที่เงินเดือนรายได้นะครับ อย่างน้อยนะ หกเก้าเก้า ก็ตีว่า หมื่นสาม หมื่นสี่ เงินเดือนรายได้ก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน ขึ้นไปซื้อได้นะครับ โดยไม่ต้องดาวน์ได้เลย แต่ถ้ามีดาวน์ก็ผ่อนถูกลงนะ ก็ผ่อนถูกลงนะครับ และตอนนี้ยิ่งมีโปรแคมเปญนะครับ ดอกเบี้ยถูกๆก็มีให้นะครับ ผ่อน สี่ ปี ห้า ปีเนี่ย ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้า ดอกเบี้ยถูกนะ ย้ำว่าดอกเบี้ยถูกเลยนะ ทางซ้ายคิ้วก็เดิมแท้นะครับ แนบชิดสนิทกันแบบนี้ดูดิครับ ใหม่กริปสวยๆเนียนๆ เดิมๆนะครับ ขอบยางแน่นๆ ใหม่มาก ดูระยะรอยต่อนี่เห็นไหม ช่องไฟเท่ากันหมดนะครับ เอามือรูดดูรู้เลย เนี่ยครับ ถ้าแบบนี้รุ่น rare item เลยหายากนะ ใครหาอยู่นะครับ ซื้อเงินสดได้ ซื้อเงินผ่อนได้นะครับ ส่วนแม็กและยางนะครับ REVO ตัวนี้ถ้าเป็นตัว Mid มันจะได้แม็กขอบ สิบเจ็ด แต่ถ้าเป็นตัว High จะได้แม็กขอบ สิบแปด นี่คือแม็กเต็มๆซุ้มล้อนะครับ แม็กจะเป็นสีดำตัดด้วยปลัดเงาโครเมียม และมีระบบเบรกที่เป็น เอ บี เอส นะครับ พร้อมตัวระบบช่วยกระจายแรงเบรกแบบ บี เอ นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ มีให้ครบนะ ยางเนี่ยตรงปีตรงรุ่นนะครับจะต้องเปลี่ยนใหม่นะ ยางปียี่สิบเอ็ดเนาะ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ซุ้มล้อปุ่งล้อเดิมๆเช่นกันนะครับ โช้คเดิม สปริงเดิมทุกอย่างเดิม ไม่มีน้ำมันรั่วหรือเยิ้มใดทั้งสิ้นนะครับ สภาพเดิมนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวตัวพร้อมของแท้ทั้งหมดนะ อ่า นี่ครับ จะให้เห็นโลโก้นะ มันจะเขียนว่านะครับ มูราคามินะ นี่ครับ แบรนด์เดิมของเขานะครับ และจะมีกล้องตรงนี้ นี่คือกล้องแท้เดิมนะครับ ตัว High เท่านั้นที่มี อ่า ตัว High ปีไปขึ้นไปจะมีให้แบบนี้ กระจกหน้าของเดิมนะครับ แผงจิ้งหรีดแผงจิ้งหรีดเนี่ยเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ คือผมจะบอกว่าไม่ต้องหารุ่นไหนแล้วนะ รถสวยรถเดิมน็อตไม่ขยับ คันนี้ซื้อได้นะครับ หูจับทุกอย่างเป็นโครเมียมหมดนะครับ ตัดด้วยตัวคิ้วล้อชุดแต่งทั้งทุกอย่างที่เป็นสีดำนะครับ ช่วงล่างเป็นแบบ Superflex แล้วนะครับ ช่วงล่างแบบใหม่ นิ่มนวลกว่าเดิม อ่า ไฟท้ายก็แบบใหม่นะครับ ไฟท้ายเป็นเลขสาม แอล อี ดี เห็นไหมครับ นี่ของเดิมแท้นะ เดิมแท้ครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์มีให้นะครับ หนึ่งจุด สอง จุดแบบนี้นะครับ สาม สี่ ฝั่งละสองรวมเป็นสี่นะครับ กล้องหลังเดิมแท้ หูจับจะเป็นโครเมียม ไฟท้ายตรงนี้นะครับ ไฟเบรกตัวที่สามตรงกลางจะเป็นของแบรนด์เยอรมันสแตนเล่นะครับ นี่เห็นไหมแท้เดิมนะครับ แม็กเนอร์นี่ยังไม่ล้างนะ ยังก็ยังไม่ล้างนะครับ อ่า ยังไม่ล้างนะครับ ก็บอกเลยรถสวยๆนะครับ ไม่ควรพลาดนะ ไม่ควรพลาดนะครับ และดูด้านท้ายครับ ตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเดิมเช่นกันนะครับ ไม่มีรอยกระแทกตูดเลย นี่เดิมนะครับ เมนอาร์คเดิม ซี อาร์ ซี แอล ครบนะครับ ตาปั๊มรอยต่อโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ นี่ครับ เดิมเช่นกันเห็นไหมหัวนหัวน็อตเดิมไม่ขยับครับ ใครหาอยู่นะ รถบ้านเดิมๆติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับไปมีตรวจรถให้นะครับ ครบจบเลยนะ ตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับ ผมบอกนะ ตรวจให้ครบนะครับ ตรวจให้ครบ ตรวจให้จบเลย ช่วงล่างเดิม ลูกหมากเดิมนะครับ ท่อเดิมแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าได้รถใหม่ๆ สภาพใหม่ๆครับ แหนบจะเป็นแหนบสามนะ แหนบสามนะครับ ช่วงล่างจะนิ่มนวลกว่าเดิม ยึดเกาะถนนดีกว่าเดิมนะครับเขาเรียกว่าช่วงล่าง super flex ครับ แข็งแกร่งบรรทุกได้เป็นตันนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับ ด้านในเนี่ย ตัวนี้หูจับโครเมียมมี keyless lock ให้ด้วยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังคอนโซลจะเป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์แล้วก็เส้นโครเมียมสปอร์ตแบบนี้นะครับ กุญแจ ใช้คำว่าเหมือนกับ Fortuner เลยนะครับ เหมือนกันเดะนะครับ ต่างกันแค่ไม่มีหลังคาและหลังเฉยๆนะครับ เนี่ย คันนี้สามารถจะเป็นรถครอบครัวก็ได้ เป็นรถแบบว่าใช้งานกึ่งใช้งานได้เรียกว่า two in one เลยนะครับ โครงสร้างเวทอาร์สปอตดูสิครับ เนี่ย เดิมพอไหม สภาพแบบนี้สวยพอไหมครับ สวยพอไหมสภาพแบบนี้ อ่า สวยพอไหมครับ ลูกค้า สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ใครสนใจจองได้นะ สนใจจองได้นะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมไม่ขยับครับ แค่ยังไม่ล้างเท่านั้น กล่องคอนโซลนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่องแบบ cool box นะครับ แล้วก็จะมีพวกสำเนาเล่มให้แบบนี้ออกออกหมดเลยนะครับ ถอดทิ้งหมดนะ ไม่อะไรไม่จำเป็นถอดออกหมดเลยนะครับ รถมือเดียวเห็นไหมครับ ร้อยห้าสิบแรงม้า รถปีเบสอ่า ปีเบสนะครับ จดยี่สิบสองนะ เล่มสำเนามีครับ ภาษีปีละหกอ่าปีละสี่พันถูกนะ นี่ครับ มีครบหมดเลย แล้วป้ายพวกประวัติของหลงเหลวเปลี่ยนมาแล้วครบเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ใครหารถอยู่นะครับ ซื้อได้คันนี้ครบจบเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสภาพใหม่ๆนะครับ มีปีกครบ เป็นเบาะแบบทรงแบบรถสปอร์ตอะไว้ง่าย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้วย แล้วดูครับ โครงสร้างประตูประตูน็อตไม่ขยับ นี่รถเกรดเอทั้งแบบนี้ เดิมๆ เดิมๆนะครับ รถเดิมๆนะครับ เนี่ย เบาะทั้งสองหลังก็เบาะหนังครับ แล้วจะมีแอร์หลังให้สำหรับตัว High เท่านั้นนะครับ มีแอร์หลังให้ครบสองจุดนะครับ เบาะหนังตรงกลางนะครับพนักพิงแขนมีให้ครบแบบนี้นะ ใต้เบาะยกดูได้เลยครับ ยกเบาะดูนะครับ นี่เห็นไหมตัวถังเดิมนี่ครับเดิมๆแบบนี้เลยนะ เดิมๆนะครับ แล้วก็ประตูประตูนะเม็ดองเม็ดอาร์ครอยต่อดูได้ครับ นี่เดิมเช่นกันนะ นี่ครับ เดิมเห็นไหมสวยงาม สวยงามนะครับ สปอตเป็นอาร์คโครงสร้างเดิม เห็นไหมเดิมเดิมไล่ดูเลยครับทุกจุด ดูคลิปนี้ละเอียดนะครับ ดูคลิปจบลูกค้าครับ เหมือนลูกค้ามาดูเอง เผลอๆนะครับ ถ้าลูกค้าดูไม่เป็นนะ ไม่มีความรู้เลยนะครับ หรือมีความรู้นิดหน่อย ก็อาจจะ ไม่ละเอียดเท่าเป๊ะเท่าไปถ่ายให้ดูนะครับ ผมบอกเลยนะ เห็นไหมครับ นี่เดิมๆเม็ดอาร์คแท้เดิมนะครับ เนี่ยเรียกเรียกว่ารถเดิมนะ ประตูประตูนะครับ ซีลก็แบบนี้เนี่ยเนี่ยซีลเห็นไหมซีลเส้นเดียวตรงนะครับ จับไปไม่ไม่นิ่มเกินไปนะครับกำลังดีแบบนี้ อันนี้ของเดิมสภาพสวยๆครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้คือแต่งมาเพิ่มนะ ปกติไม่มีให้นะนี่ไอ้ roll bar แบบเนี้ยซ้ายขวาใส่มาครบ แล้วเสาอากาศเป็นเสา Kevlar ใช้อ่าเสา shark เนาะอันนี้เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ซื้อได้นะครับ ซื้อได้นะคันนี้ ราคาก็ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้เลย ทักมาหากันได้นะครับ ส่วนด้านในนะเปิดไปนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังทุกอย่างหนังหมดเลย แล้วก็ตัวนี้จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาเรียกว่า สามถึงสี่ อย่างนะครับ ตัว High ต้องพิเศษอยู่แล้วนะครับ รถเดิมไม่พอครับ รถเดิมนี่เดิมแล้วนะครับ push start ได้มาอยู่แล้วสำหรับตัว High นะครับ และก็จะมีในเรื่องของตัว Blind Spot นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวเรียกว่า เอาไว้ดูนะครับ จะมีรถแซงซ้ายทางขวา มันจะกระพริบที่กระจกซ้ายนะครับ นี่มันจะกระพริบตรงนี้ อ่า เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูดีกว่านะครับ สตาร์ทเลยนะครับเหยียบเบรกกด push start อ่า เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ test ให้ดูเลยนะ นี่ครับพับกระจกมาก่อนลึบนี่ blind spot เห็นไหมไฟกระพริบสีส้มแบบนี้ครับ นี่แหละเวลามีรถแซงแซงขวา ช่วยเตือนสติเรานะครับ อ่า ไม่พอนะ มี parking sensor ให้ครับ เปิดปิดได้นะ ถ้าไม่ต้องการนะครับวิวก็คือกล้องนะ มีกล้องให้นะครับ มันจะเป็นกล้อง สาม ดี รอบคันที่มีเมื่อกี้แหละครับ อ่า ปรับดูได้ตรงนี้นี่ครับ จะขึ้นที่หน้าจอเห็นไหมฟังก์ชันให้มาครบเลยนะครับ มีกล้องให้รอบคัน เนี่ยครับบอกองศาการเลี้ยวให้พร้อมแบบนี้ ครบจริงนะครับ สวยจริง น่าใช้นะครับ น่าใช้มากอ่าผมบอกเลยว่าน่าใช้นะครับใช้คำนี้เลยนะ ส่วนพวกอ่าพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction เนาะแล้วก็จะมีพวก cruise control แบบนี้ครับนี่พิเศษนะ cruise control ล็อกความเร็วก็มีให้นะครับเลขไมล์น้อยด้วย เลขไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมดูดิครับหัวนงหัวน็อตเดิม คิว อาร์ code ยังอยู่เลยนี่เดิมครบแบบนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับหกทิศทางนะเบาะหนังปรับไฟฟ้าหกทิศทางครับ เลขไมล์มา บอกเลยว้าวแน่นอนนะครับไมล์เจ็ดหมื่นเจ็ดเอ้ยไมล์เจ็ดหมื่นห้าพันโล ไมล์เจ็ดหมื่นห้าพันโลครับไมล์น้อยไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับเป้ไม่อยากให้พลาดเลยคันนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ ป้ายประวัติศูนย์ของเหลวเปลี่ยนมาให้แล้วครบตามระยะนะครับนี่ต่อไปเปลี่ยนที่ แปดหมื่นสี่พัน ขับได้อีกหมื่นโลนะครับอันนี้เปลี่ยนน้ำมันเกรดหมื่นโลมานะของปตทนะครับ คือวันนี้ลูกค้าหารถที่เป็นแบบว่าตัวท็อปสุดอ่ะคันนี้ครับ ไม่ต้องดาวเยอะแยะครับ สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น ว่ากันไปแต่ถ้าอยากจะดาวก็ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับลูกค้านะ ดูครับรอบเครื่องปกติไม่มีสวิงความร้อนขึ้นปกติเดิมแบบนี้เลยนะครับ อัตรากินน้ำมันนะ สิบสองจุดเก้า นะครับนี่ถือว่าประหยัดนะ สิบสองจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรประหยัดนะครับผมบอกเลยนะ ไม่ต้องแต่งนะครับ รถเดิมอ่ะ มันมันมัน safe อยู่แล้วมันทนอยู่แล้ววิ่งเป็นล้านกิโลนะครับบอกมุมองศาล้อให้ด้วยเห็นไหมบางคนหลงนะครับเนี่ยไม่รู้ว่ารถล้อตรงไม่ตรงนี่ครับมันช่วยบอกให้แล้วเรียบร้อยเห็นไหม นี่ครับครบเลยนะ บอกความเร็วแบบดิจิตอลนะครับ เอฟ เอ็ม เอ็ม ก็ปรับได้เล่นได้ตรงนี้เลยนะครบจริงนะครับ ส่วนตัวจอนะครับตรงนี้นะถ้าเข้าเกียร์ถอยมันจะมีกล้องสลับให้ออโต้แบบนี้พร้อมกับเสียงเซ็นเซอร์นะครับบอกองศามุมล้อการเลี้ยวให้หมดเลยเห็นไหมปรับได้หมดเลยมันปรับให้บอกให้นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆส่วนแอร์ได้เป็นแบบ Dual Zone ครับอิสระซ้ายขวาแบบนี้ครับ และมีมีโหมดออโต้ให้ด้วย ลูกค้าเลือกได้เลยเอาแบบไหนนะครับ เลือกได้เลยนะครับขอปิดก่อนมันเสียงดัง นะ แล้วก็ปิด Parking Sensor ด้วยนะครับผมรำคาญเสียงอ่า คราวนี้ให้ดูนะครับชุดเกียร์ตรงนี้ครับหัวเกียร์หุ้มหนังใช่ไหมครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เนาะ มีโหมด manual manual ตัวให้นะครับโหมด Eco มีโหมด Power มีเลือกได้แบบไหนเอาแบบไหนจัดได้เลยนะครับ จัดได้เลยนะครับ ครบคุ้มคันนี้มีกล้องหน้าแถมให้นะนี่กล้องหน้านะครับไปแถมให้ไปนะ แล้วก็อย่างอื่นจะเอาอะไรก็บอกบอกกันได้คุยกันได้นะครับ เรื่องอื่นก็คุยกันได้นะครับทุกแบบเลยเป้ก็เรียกว่าเป็นง่ายสุดแล้วนะครับคุยง่ายแล้วก็ผมก็ไม่ได้อวยตัวเองแต่ผมก็รู้เรื่องรถนะครับ รู้เรื่องรถนะครับไม่ใช่เซลล์ปกติทั่วไปเป็นช่างมาก่อนก่อนจะเป็นเซลล์นะครับ ก็เรื่องรถผมว่าผมน่าจะมีความรู้มากสุดแล้วนะครับมากกว่าอาจจะหลายๆคนนะครับ ก็ไม่ได้บอกไม่ได้อันนี้ใครแต่ว่าอันนี้ก็คือเรื่องจริงนะครับ ก็เรื่องข้อมูลรถต่างๆ การดูรถมือสองผมดูได้นะครับ ไม่ต้องห่วง อ่ะต่อครับห้องเครื่องนะครับ อย่าพลาดนะ ดูรถมือสอง ห้องเครื่องก็ต้องดูนะครับ คลิปสิบกว่านาทีนะครับสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะครับ แต่ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาค่าน้ำมันมาดูครับ มาอีกทีคือวันรับรถเลยนะครับ รถสวยตรงปกแน่นอนนะ มาเดี๋ยวเปิดฝาหน้าเครื่องให้ดูนะครับ ฝาหน้าเครื่องเปิดมาครับ ฝากระโปรงเปิดมาเดิมๆนะเครื่องเดิมเลยนะครับ เครื่องเดิมสภาพเดิมนะครับ แก้มนี่เห็นไหมเดิมๆสังคมชัดเจนนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่ขยับสภาพสวยงามนะครับ นี่น็อตเดิมฝาเดิมนะครับ ซีลก็เดิมแบบนี้นะครับ ชอบ ให้จองนะครับเพราะเห็นแว็บแรกแล้วเฮ้ยถูกใจเลยนะครับ จองเลยนะครับ ผมบอกผมบอกนะเซตเราเซตแรกที่เราเห็นแล้วถูกใจนั่นแหละครับ คือเราชอบแล้วนะครับ แล้วถ้ารถเดิมแบบนี้อีกนะครับ รถเดิมแบบนี้แล้วนะครับ รีวิวให้ดูแบบละเอียดแบบนี้แล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องลังเลเลยครับ วันนี้มีโอกาสแล้วนะครับ เป็นเนื้อคู่เราแล้วนะครับ จองได้เลยครับ เดี๋ยวเป้จัดการให้นะครับ ได้รถใช้แน่นอนถูกใจแน่นอนครับ แล้วดูนะครับทำไมถึงน่าซื้อนะครับ นี่ดูเลยนะครับ ไอแผ่นเพจนะครับ นี่นี่ให้ดู ปียี่สิบเอ็ดเดือนธันวานะครับ มาเป็นรถปลายปีนะครับ จดปียี่สิบสองคือข้อดีคุณขายรถมันได้ราคาที่ดีกว่ารถปียี่สิบเอ็ดแท้ๆนะครับ นี่ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองดีนะ แบบนี้ขายได้ราคากว่านะครับ ซีลเดิมโครงสร้างเดิมแสดงว่ารถไม่ขยับไม่ชนในแรงสิ้น แต่โครงสายกาวยังใหม่กริบเลยดูดินะครับแบตเตอรี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับ คันหน้าโครงสร้างนี่ตัวเฟรมต่างๆ เดิมหมดเลยนะครับ เนี่ย เฟรมเดิมนะครับ ตัว อาร์ แอล อยู่ครบ เห็นไหมเนี่ยครับเดิมๆนะ เดิมเดิมนะครับเราเบรกดูดิครับใหม่กริบน็อตไม่ขยับเลย เครื่องเดิมไม่แกะไม่ไขไม่เปลี่ยนนะครับน้ำมันเบรกมันเบรกฝากระโปรงมันจะมีอยู่นี่ครับโตโยต้าตาปั๊มเดิมอ่ะซื้อได้ถ้าแบบเนี้ยน็อตไม่ขยับเลย ใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ แก้มเดิมตรงนี้ยกดูด้านในครับ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู ครบจบนะครับ ซื้อได้แบบเนี้ยลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ แอดไลน์ทักหาไปได้โทรเลยครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ แอดไลน์มาทำมาได้ REVO สองจุดสี่ ตัว High ตัวท็อปสุดในรุ่นครับ สีขาวมุก รถจังว่างอยู่ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ซื้อเงินสดเงินผ่อนทักหาโทรหาไปได้เลยครับ